วิธีป้องกันการเกิดมะเร็งตับ หากไม่อยากเป็นมะเร็งตับควรที่จะต้องรู้จักป้องกันตนเองโดยการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดตับอักเสบหรือตับแข็ง คือ งดดื่มสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงอาหารที่อาจปนเปื้อนเชื้อราหรือสารอะฟลาท็อกซินได้แก่ธัญพืชต่างๆ อย่าสัมผัสกับเลือดหรือสารคัดหลั่งใดๆของผู้อื่นหากจำเป็นให้สวมถุงมือและห้ามใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่น ป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีโดยการฉีดวัคซีน หากป่วยเป็นโรคตับอักเสบเรื้อรังจากไวรัสตับอักเสบบีหรือซีต้องรับการรักษากับแพทย์อย่างต่อเนื่องด้วยวิธีที่เหมาะสมซึ่งสามารถลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งตับได้ กรณีที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับควรเฝ้าระวังเป็นระยะระยะโดยการตรวจเลือดและตรวจอัลตราซาวด์เพื่อหามะเร็งตับทุกๆ 6 เดือน ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจวประเทศจีน